สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เวลาแล้ว มื้อนี้มาบ่ายมาค่ำ มาเที่ยงพอดีเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ ลงคลิปบ่าวโชคพารวยก็ลงไปแล้ว บ่าวโชคพารวย คลิปแรกเนาะค่ะเนาะ คลิปแรกเพิ่นว่าของเพิ่นเด็ด ของเพิ่นดัง ของเพิ่นดี ถูกมาทุกงวดเพิ่นว่าน่ะนะ ติดตามได้ ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว วันนี้ก็มาเอาแอดกาแฟดำ วาสนาพารวย เจ๊หมวย กทม. จับตามองค่ะ เซียนใหม่แต่ว่าบ่ใหม่เนาะค่ะ แต่ว่าเก่าแล้วเด้ ตัดปีกายปีก่อนนี่แล้ว แต่ว่าบ่ได้เอ่ยชื่อขึ้นมาในนี่เนาะ เป็นบ่ได้หวือหวาเนาะค่ะเนาะ เงียบๆ เรื่อยๆ เพิ่นส่งเข้าในให้ตลอดในกลุ่มเนาะ แล้วก็ รุ่งตะวันก็เข้าเรื่อยนะ เข้าเรื่อยๆ ล่ะค่ะ แต่ว่าวาสนาบ่เข้ามาห้ามื้อแล้วนะ ที่ว่ามาห้ามื้อแล้ว คิดว่าสิเข้ามื้องวดก่อนนี่ทุ่มเต็มที่บ่เข้าเลย งวดนี้ก็น่าจะเข้านะ ต้องเข้า ถ้าผิดมาสี่ห้างวดละเข้าของวาสนาเนาะ งวดนี้มั่นใจค่ะ ว่าต้องเข้า แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ว่ามาตรงกันบ่ ถ้าตรงกันก็ ถ้าตรงกันกันเลยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งข้อมูลก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เข้ามาแล้ว แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนี่เนาะ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะ เป็นกำลังใจให้คนแก่ด้วย เป็นกำลังใจในวัยที่อ่อนล้าแล้ว มื้อเช้าไปวัดมา ไปวัดมาเนาะ แล้วก็ไปซื้อของตลาดมาไว้ใส่จังหันจังเพล ผลไม้ แล้วก็เขาพาเขาอำเภอสว่าง รอ บ่แม่นหยังดอก รอวาสนาพารวย เจ้าอื่นก็ลงให้ไปแล้ว วาสนาพารวยมาช้ากว่าหมู่ ก็เลยบ่ทันได้ให้ ทีนี้ก็จะมาแล้วค่ะ มาแล้วเนาะ วาสนาพารวยมีฮานอยด้วยล่ะวันนี้น่ะ ฮานอย อัน วัดใจกับเขา ฮานอยแอดกาแฟดำกับเขา เข้าทุกมื้อแหม วัดใจนะ บ่วัดใจกับเขาเรื่อยเนาะ เอาสิว่าหยังกันแล้วนะ ฝากซื้อสินค้าซั่นแล้ว ซื้อครีมค่ะ เจ๊แดง มื้อนี้วันที่เท่าใด 19 แล้วเนาะ เดี๋ยวอีก 10 มื้อก็ปีใหม่แล้วค่ะ หนึ่งชุดแถมสบู่อีกหนึ่งก้อน ปีใหม่แถม มีแจก มีแถม แจกถึงวันที่ 5 ถึงวันที่ 5 มกรา จากวันนี้ วันที่ 19 วันที่ 20 ถึง 5 มกรา แจกของขวัญปีใหม่ ซื้อสบู่ ถ้าท่านเคยซื้อสบู่ขาวเนาะ ท่านก็จะได้สบู่แดงนี้ไปด้วย ถ้าท่านซื้อสบู่แดง ชุดสบู่แดงไป ก็จะได้สบู่แดงอีกหนึ่งก้อน เป็นสองก้อนเนาะค่ะ นี่คือแถมในวาระปีใหม่ แถมสบู่อีกหนึ่งก้อน เป็นสองก้อน ท่านจะได้สบู่สองก้อน ราคาบ่แม่นถูกๆ เด้ค่ะ สบู่ผิวหน้าเนาะค่ะเนาะ นี่แต่ต้นทุนก็บ่แม่นถูกๆ แพงกว่านี่ค่ะ ต้นทุนน่ะ ต้นทุนมาแพงกว่าสบู่ก้อนนี้ค่ะ สบู่สีขาวนี่ แต่ว่าถ้าขายเป็นชุดนี่ ถือว่าท่านได้ถูกมากๆ เลยนะ แพงค่ะ แพง บอกว่าแพง สบู่ก้อนนี้ต้นทุนสูงกว่าสบู่ก้อนนี้อีกค่ะ ขอบอกเนาะ เพราะฉะนั้นท่านซื้อชุดขาว เราก็แถมชุดแดงไปด้วย ถ้าท่านซื้อชุดแดงก็แถมชุดแดงไปนำเนาะ อันนี้ผิวหน้ากระชับ หน้าอ่อนวัยค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ลดฝ้ากระจุดด่างดำ หน้าสว่างใส และดูอ่อนวัยเหมือนกันค่ะ เนาะ แล้วก็บำรุงสายตายังคือเก่า ยังบ่ลด ยังบ่แลก บ่แจก บ่แถม หรือซื้อสามขวด ซื้อสามกระปุกแถม เอ้า สามกระปุกแถมสบู่หนึ่งก้อนก็แล้วกัน ซื้อสามแถมหนึ่ง อันนี้ซื้อสามแถมหนึ่งเหมือนกันค่ะ ถ้าท่านซื้อ อันนี้เท่าใด 500 450 เป็น 900 มันบ่ถึง 1,200 นะ ซื้อสามกระปุกแถมสบู่หนึ่งก้อน เอ้า บอกกับแอดมินเฮาเนาะค่ะเนาะ ว่าแล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขกันได้เลยค่ะ เตรียมแคปหน้าจอนะคะ ก่อนเลย วาสนาพารวย แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลย เด่นที่ 9 กับ 0 นะคะ เด่นที่ 9 กับ 0 ถ้าเฮาบ่ปิดเน็ตไว้ มันสิขยายได้บ่ ค่ะ เด่นที่ 9 กับ 0 98 97 90 0 ก็มี 08 กับ 90 790 7 อิหยังล่ะคือ ค่ะ เน้นๆ 90 เจาะ 98 ค่ะ อันนี้คือฮานอยนะคะ เจาะอันนั้นไว้ ฮานอยนะคะ บางทีลาวมาออกฮานอยนี่ค่ะ บางครั้งนะลาว ลองมาซื้อฮานอยเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลาวก็ได้เนาะ เบิ่งเจ้าอื่นประกอบว่าวิ่งตัวใด อันนี้คือฮานอยค่ะ เด่นที่ 5 กับ 6 50 5 60 56 650 สิต่อยแต่น้อยพี้ละไปซะ มื้อนั้นก็ถูกน้อยสามตัว ได้รวยเพราะน้อยสามตัวนั่นแหละ อันนี้คือแอดรุ่งตะวันค่ะ แอดรุ่งตะวันแคปหน้าจอ เข้าบ่อยเด้ค่ะ เข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ งวดเว้นงวดหรือต่องวดก็มี เบิ่งไว้พิจารณา เพิ่นบ่เด่นให้แล้วเนาะ น่าจะเด่น 4 กับ 2 นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่นะ 41 43 61 63 29 20 84 85 เอาสี่ตัวนี้ต้องเข้าค่ะ จับในสี่ตัวนี้ก็ได้ ของแอดกาแฟดำ โอ้ย ของแอดรุ่งตะวันนะคะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม 41 43 61 63 29 20 84 85 ค่ะ แล้วก็แอดกาแฟดำ 8 นะคะ สังเกต 8 ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอ 8 รอง 6 กับ 5 ใส่ 86 85 ก็ได้นะ คิดว่านะ แล้วก็ตัว 18 นี่จะออกบ่อยๆ ตำแหน่งนี้นะ ออกบ่อยที่สุดเลย แล้วก็ 38 38 นี่มีแทบทุกอาจารย์เด้ เจ๊แดงสังเกตเบิ่งแล้ว แล้วก็ 78 16 26 86 45 85 95 85 นี่ตรงกับนั่นบ่ เอา กัน 37 77 685 518 638 38 นี่ตรงกับเซียนหลายเซียนเลยค่ะ สังเกตเบิ่งนะ 16 ตรงกับ <laughs> แอดรุ่งตะวัน <coughs> นี่ 3 กับ 8 นี่ตรงกันกับเพิ่นเลย มันเด่น 8 บ่ มันก็มี 83 นะคะ ตรงกันกับเซียนฝั่งธนเลยค่ะ ตรงกับเซียนฝั่งธนเลยนะ อะไรคะ ทำคลิปอยู่ค่ะ ถามอะไร
มาถามตัว
23 39 83 33 63 23 อัดคลิปอยู่ ถามอะไรคะ
ไม่เป็นไร อัดคลิปก่อนเลย
อันไหน ไม่ใช่ถามเลย อันนี้เจ๊หมวย กทม. เข้าบ่อย
แม่นบ่
บางได้ถามยัง
เขาว่ายายกล่องถูกสามตัวงวดที่แล้ว
โอ้ย ถูกหลาย
895
โทรถามว่า เจ้าถูกจักหมื่น เออ นึกว่ามันถูกหมื่นสองหมื่นเนาะ ถูกหลายอยู่ว่าซั่นเด้
คือว่าถึงสามตัวนะ
เพิ่นก็เลยบ่บอกแต่ว่าไปเยี่ยมเพิ่นหมู่บ้านเพิ่นว่าถือสามตัว
แมนเขา เพิ่นเขาโรงพยาบาลเนาะ
แล้วก็สองตัวพร้อม
อ๋อ
เออ ถือกหลายยายกองถือกหลายถือกเกือบแสนนะ
แม่นบ่
คนบ่เคยซื้อนี่ถือกเกือบแสนเนาะ
อืม
ถือกหลาย งวดนี้ได้แล้วเด้ล่ะเห็นแล้วบ่
บอยไม่เห็นอยู่
อันนี้ทำคลิปหยัง
นี่ละเลขของยายกองอะละเอามา
เอาไหมนี่ นี่เด้เลขล็อกยายกอง
มาเอามาเลย
สักครู่นะคะ
พูดแล้วเขาสามตัวบ่
แม่นเข้าสามตัว เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งอันนั้นไหม ตัวอย่างแบบอย่างมันมี
เลขที่แล้วมีไหมดูสิ
ลงคลิปไปเลยเด้อของยายกองก็ได้ค่ะท่านผู้ชมคลิปแรกนี่
แม่นบ่
เราเจาะ เราบ่ได้ซื้อทั้งหมดงวดนี่เราบ่สบายเราซื้อเบิดหน่อยๆนึง
อืม อืม
สุเทียเราซื้อเป็นหลาย
นี่ครับ ของยายกอง
ไปออกไปข้างนอกจะทำคลิปนี้ต่อ
โอเคครับผมเนาะ ได้แล้วครับผม
ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ของยายกองครับผมเนาะ
แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ 088898เอ้า98 398 0888เดี๋ยวสิรีกลับเบิ่งไหมค่ะ นี่ไง แม่นของเจ๊หมวยเจ๊หมวย เจ๊หมวยนี่ค่ะเจ๊หมวย ขยายออกมาแล้ว 088898398เด้อค่ะเด้อมึงสิรีกลับเบิ่ง98มีบ่98มีอ่ะ398ตรงกันเลย ตรงกันกับ เซียนฝั่งธน ตรงกัน98 88ของเพิ่นกับ08เนาะ ตรงกันที่398เนาะ83กันนะ มีบ่98มีแต่85แล้วก็38อ้าวตรงกันก็คือ8นะคะ ตรงกันคือ8เลย ของเพิ่น08อันนี้18ก็ใกล้เคียงกันบ่เป็นหยังซื้อเลยค่ะ ตัวนี้ก็มี80เป็น5ตรงกัน85ก็ อันนี้ของเก่า50 60นี่ไง98นะ เอ้ยอุ้ยนี่ไงอุ้ยตรงกันเลยของเจ๊หมวยนี่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมโดยเฉพาะตัวรูดเพิ่นเดี๋ยวกลับไปเบิ่งงวดนี้มีตัวรูดบ่08 98ที่ตรงกันเอ้า เบิ้ล0099เด้อค่ะถ้าเบิ้ลนะแคปหน้าจอกันไว้ละเบิ่งละไป เดี๋ยวกลับขึ้นไปเบิ่ง ดูเพื่ออะไรเจ๊แดงนี่ล่ะ08 98นี่ไงรูด8รูด8รูด8ค่ะท่านผู้ชม นี่ตัดสินใจได้แล้วเจ๊แดงสิซื้อตัวใด8338นำ แล้วก็89นำ08นำ18นำเอาสิเขียนไว้แต่แล้วคลิปนี่ล่ะ แล้วก็ตัวนี้ไง นี่ไง 98 08 นี่ 97 กับตัวรอง ส่วนตัวบ่ใครออกจากเทีย แต่ว่าเพิ่นวงให้คือตัวเด่นนี่นี่เนาะ นี่ขีดให้นี่ ขีดให้ แล้วก็ 90 บอกตัวรองมาออกตัวนี้ค่ะ ชอบจะออกตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้นานๆที่ออก เอาก็ 08 กับ 98 แล้วกันคือตัวเด่น แล้วก็ 18 นะคะ 18 ของแอดกาแฟดำ จากนั้นรอลาววัดใจอีกทีหนึ่ง บ่ อันนี้บ่ต้องรอ คือจัดซื้อไปเลย ซื้อไปเลยรอบแรก แล้วพอลาววัดใจมาจังอันนั้น ลาววัดใจนั่นจะเข้ากลุ่มได้นะคะ เอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนหลายนาทีแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน เด่นสุดก็คือ 8 ค่ะ รูด 8 ได้เลย บ่ผิดก็ถืกละงวดนี้ ได้ได้นำกัน เสียเสียนำกัน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ